สวัสดีครับ พบกับผมเถ้าแก่หน่อง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง รัสเซีย รบกับยูเครน ทำไม สะเทือนถึงสินค้าทุกอย่าง20 บาท บางคนอาจจะบอกว่า มันจะไปเกี่ยวอะไรกันเราก็ไม่ได้ส่งหม้อถังกะละมังไหไปรบกับเขาซะหน่อย มันเกี่ยวแน่นอนเดี๋ยวเรามาคุยกัน ก่อนอื่นฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเถ้าแก่หน่องนะครับในการทำคลิปต่อๆไป ปัจจุบันเนี่ยการค้าโลกล้วนแต่เชื่อมโยงกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าการส่งออก และการที่เกิดการสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดและกระทบทั้งโลกก็คือ ราคาน้ำมัน แค่ รัสเซียบอกว่า จะตัดการส่งน้ำมัน ไปยังยุโรปตะวันตก และก๊าซเนี่ยเท่านั้นแหละ ราคา น้ำมันบ้านเราก๊าซบ้านเราก็ไปแล้วปรับราคาขึ้น ทั้งที่ก็ยังเป็นสต็อกเก่าน้ำมันเก่าแต่ราคานี่ไปแล้วขึ้นไปก่อนแล้วราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบเต็มๆเลย2เรื่อง เรื่องแรกก็คือ การนำเข้าสินค้าจากเมืองจีน อย่าลืมว่า สินค้าทุกอย่าง20 บาทเนี่ยสินค้าเบตเตอร์เลต 60-70% นำเข้าจากประเทศจีนเพราะว่าผู้ผลิตในเมืองไทยไม่สามารถผลิตได้ต้นทุนได้ถูก สู้กับเมืองจีนได้เราจึงต้องนำเข้ามาขาย พอการนำเข้ามาจากเมืองจีนเนี่ย มันก็จะต้องผ่านมาทางรถหรือไม่ก็ทางเรือ เมื่อค่าน้ำมันขึ้นไม่ต้องแปลกใจว่าค่าระวางเรือก็จะต้องเพิ่มขึ้นปกติสมมติว่า เราเสีย ค่าขนส่งคิวละ 4,000 บาท ถ้าน้ำมันขึ้นราคา ค่าขนส่งก็ปรับขึ้นเป็นคิวละ 5,000 บาท สินค้า ขนาด เท่าเดิม ขนส่งปริมาณเท่าเดิมต่อ1คิวแต่ราคาต้นทุนเพิ่มขึ้นอีก 1,000 บาท ลองคิดดูนะครับว่า สินค้าต่อชิ้น ถ้าเป็นสินค้าชิ้นที่ใหญ่ กินพื้นที่ นำเข้ามาเนี่ย ใน1คิวเนี่ยมันจะได้สินค้าน้อยชิ้นต้นทุนก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะเลยแต่ถ้าเป็นสินค้าชิ้นเล็กต้นทุนก็เพิ่มขึ้นน้อยมันแล้วแต่ประเภทของสินค้าด้วย อันนี้คือผลกระทบ อย่างแรกเลยราคาที่น้ำมันปรับขึ้นเนี่ยโดนค่าขนส่งเนี่ยแพงขึ้นแหละ สิ่งที่ส่งผลกระทบ ข้อที่2ก็คือเมื่อราคาน้ำมันปรับขึ้น เม็ดพลาสติกที่โรงงานในประเทศไทยใช้เพื่อผลิตพวกขันน้ำตะกร้ากะละมัง ของใช้เบ็ดเตล็ดทั้งหลายที่เป็นพลาสติก ราคาก็จะปรับขึ้น เพราะเมื่อราคาน้ำมันปรับขึ้นเม็ดพลาสติกปรับขึ้น โรงงานก็ต้องซื้อเม็ดพลาสติกในราคาที่แพงขึ้นเพื่อมาผลิตขาย เมื่อราคาน้ำมันแพงขึ้นเม็ดพลาสติกแพงขึ้นราคาขายส่งก็แพงขึ้น สังเกตดูว่าสินค้าที่เป็นพลาสติกตะกร้าชิ้นใหญ่ๆก็จะหายไปจากราคา20 บาท อาจจะโดดไปขายอยู่ที่25 บาท30 บาท พลาสติกสีหวานๆราคา20 บาทก็จะโดดไปเป็น25 บาท30 บาท ด้วยเม็ดพลาสติกที่มันปรับขึ้นถามว่าโรงงานเขาอยากปรับขึ้นไหมเขาไม่อยากปรับหรอกครับเพราะว่าถ้าขาย20 บาทได้ มันก็จะขายเร็วแต่ถ้าเกิดพลาสติกขยับราคาขึ้นไป25-30 บาทแล้วเนี่ย มันการขายมันก็จะขายช้าลง ผลกระทบข้อที่2เลยจากราคาน้ำมัน ที่ในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เราก็จะต้องปรับตัวอย่างผู้ประกอบการที่ขายสินค้าราคา20 บาทอย่างเดียวเลย อันนี้หนีไม่พ้นว่า ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกำไรเนี่ยจะลดลงเป็นธรรมดาเพราะว่า ราคาที่เราขาย20 บาทเราไม่ได้ปรับขึ้น แต่ถ้าร้านที่ขาย20 บาท แล้วก็มีราคาอื่นด้วยก็สามารถปรับราคาขึ้นได้ ตามกลไกของตลาดราคาส่งที่มันแพงขึ้น กำไรก็จะไม่ลดหายเพียงแต่ว่าการขายอาจจะช้าลงปกติขายได้เร็วก็จะขายน้อยลงเพราะว่าราคามันปรับขึ้นแต่ถ้ามีความ จำเป็นในการต้องการใช้ลูกค้าก็ยังซื้ออยู่ นี่คือผลกระทบเต็มๆจากการรบ กันระหว่างรัสเซียและยูเครน ทำไมถึงเกี่ยวกับ สินค้าทุกอย่าง20 บาท ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและแชร์คลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ